Yo what's up สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาเจออีกครั้งกับผม Holidayboy นะครับ กับเกม Marvel Future Fight เกมที่เรารักกันอีกเช่นเคยกันนะ ก็หลังๆมาผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากนี้ผมสัญญาว่าผมจะปล่อยคลิปให้ไวขึ้นให้เยอะขึ้นนะครับผมก็ผมจะขยันมากกว่านี้ก็เพราะก่อนหน้านี้ผมค่อนข้างยุ่งนะ แต่ตอนนี้ผมก็มีเวลามาให้แล้ว เอาล่ะ ส่วนเรื่องของวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Artifact กันนะครับผมเป็นเรื่องที่มือใหม่แล้วก็คนที่กลับมาเล่นหลาย ๆ คนยังไม่เข้าใจกันเยอะนะว่ามันมีหน้าที่อะไรมันมีประโยชน์ยังไงในสารระบบของเกมนี้นะครับผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่พอผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งของคุณพัชรกร อาเดชบุรัมนะครับ ไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกไหมหรือพี่ที่เขา เมียขี่หลังนั่นแหละครับ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มแล้วเขาคอยให้ข้อมูลสำหรับมือใหม่ทุกๆ คนถามอะไรในกลุ่มเขาก็ไปตอบให้หมดครับเอาล่ะครับทุกคนงั้นเราจะมาเริ่มจากเรื่องของสัญชาตญาณก่อนนะครับ สัญชาตญาณเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพลังโจมตีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมโดยคำนวณแยกจาก damage ปกติที่เรา ดันค่าพวกนั้นกันนะ โดยจะมีหลักการคำนวณคล้ายๆกับ damage ปกติแหละครับ ส่วนตัวของ Instinct หรือสัญชาตญาณเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ ก็จะมียุติธรรม กฎระเบียบอำมหิต แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทำลายล้างนะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวละครของเรานั้นมีสัญชาตญาณอะไร เราสามารถกดเข้าไปดูที่หน้า detail ของตัวละครได้นะครับผมมันจะมีเขียนไว้ตรงซ้ายมุมนู้น โดยค่าสัญชาตญาณเนี่ยมันจะเห็นผลเยอะมากๆ ตอนที่เรา ขึ้น T4 แล้วนะ เพราะว่าพอขึ้น T4 ปุ๊บอะค่าสัญชาตญาณมันจะบวกขึ้นมาเยอะมากๆ และเราจะเห็นผลไอ้ค่าสัญชาตญาณเนี่ยชัดสุดๆ ก็ตอนเมื่อที่เราลง ดอมมามูนะ เพราะดอมมามูในช่วงที่ 2 ของ โหมดเนี่ย มันจะลดทอนค่าเจาะเกราะของการ์ดเรานะ ไอ้พวกดาวฟ้า และมันก็จะไปบวกค่าพลังโจมตีสัญชาตญาณเพิ่มเติมนะครับผม โดยค่าสัญชาตญาณนี้เราจะอัพได้มาจากไหนนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณอัพขึ้น T4 นะ จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วก็ใส่ artifact ของตัวละครนะ แล้วสุดท้ายก็คือการทำ quest ชิลในเกมนะ ก็คือเหมือนแบบให้เก็บ item ต่างๆ ที่อยู่ในตามโหมด แล้วมันก็จะแลกรางวัล บางอันก็จะบวกค่าโจมตีสัญชาตญาณหรืออะไรเกี่ยวกับสัญชาตญาณเพิ่มขึ้นนะครับ และเราก็จะมาเข้าสู่ไฮไลท์ของคลิปคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ Artifact นะ Artifact จะมี 2 แบบนะครับผมก็คือ Artifact แบบธรรมดาก็คือไม่มีรูปตัวละครนะ ก็คือจะบวกแค่ค่าสัญชาตญาณแล้วก็มี Passive Skill สีเขียว ก็มีแค่นั้นนะครับผมไม่ได้มีสำคัญมาก แต่ที่สำคัญเลยก็คือ Artifact ที่มีรูปของตัวละครนะ โดย Artifact ของตัวละครเนี่ยจะมีค่า option สำคัญอยู่ 3 อย่างนะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟัง โดยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ skill passive ที่เป็นรูปตรงกับของตัวละครนะ อย่างเช่นของผมเป็นตัวละครแบ็กโบใช่ไหมก็จะมีความสามารถพิเศษขึ้นมาทำให้แบบตัวละครตัวนั้นมี skill เพิ่มขึ้นเลยนะ ก็ passive ของ Artifact นี้ของแบ็กโบก็คือมีโอกาส 15%เพิกเฉย อัตราหลบหลีกของเป้าหมาย แล้วก็ปริมาณความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้น 13%นะครับผม ซึ่ง Artifact ของพวกเนี้ยจะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะ ก็อย่างเช่นตัวละครบางตัวที่จำเป็นจะต้องมีมากๆ โดยเฉพาะตัวละครสาย PVP นะ อย่างเช่นพวกวูล์ฟเวอรีนที่จะเป็นอมตะเลือดไม่ลดต่ำกว่า1นะ แล้วก็หรือจะเป็นอดัมวอร์ล็อกที่จะมีเลือดเด้งอยู่ตลอดเวลานะครับผม หรือจะเป็นเอมมาฟอสที่มีสะท้อนความเสียหายนะครับผม ซึ่ง Artifact พวกนี้จะมีทั้งสาย PVP แล้วก็ PVE นะ ดังนั้นเราต้องดูก่อนนะว่าตัวไหนใช้ Artifact แบบไหน และตัวนั้นเป็นตัวละครสายไหนนะครับผม และ option รองต่อมาก็คือ option สีเขียวนะ ซึ่งจะเป็น option สุ่ม แต่ส่วนมากจะเน้นไปทางลง PVP นะครับผม แต่ถ้าสำหรับคนที่ลง PVE ก็จะมีโจมตีไวร้ายแรงขึ้นนะครับผมที่เหมาะกับ ลงบอสลงอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นแบบพวกที่บวกความเสียหาย crit rate สัญชาตญาณ crit rate สัญชาตญาณ crit damage หรือแบบ ไม่สนสัญชาตญาณไม่สนหลบหลีกอะไรอย่างนี้นะแบบอาจจะเพิ่ม damage ได้ประมาณนึง และสุดท้ายเลยก็คือค่าสัญชาตญาณเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือสัญชาตญาณที่เป็นสีม่วงของผมนี่แหละ ก็คือถ้าสัญชาตญาณของ artifact ของเราเนี่ยมันตรงกับสัญชาตญาณของตัวละครในรูปนะครับ มันก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะ แต่ถ้ามันไม่ตรงมันก็จะขึ้นเป็นสีส้มนะครับผม แล้วมันต่างกันยังไงก็คือค่าสัญชาตญาณเนี่ยมันจะบวกเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับผม ก็พยายามหาสัญชาตญาณที่ตรงมาใส่ให้นะครับ มันจะได้บวกค่าสัญชาตญาณเพิ่มขึ้น แล้วเราก็มาถึงในช่วงของการสรุประบบ Artifact แล้วนะครับ Artifact นี้ก็คือระบบที่จะทำให้ตัวละครเรามันมี skill เพิ่มขึ้นนะ ถ้าเราใส่ถูกตัวตามรูปของ Artifact นะ แล้วก็แนะนำเลยควรใส่ Artifact ให้ตรงกับสายนะ เพื่อที่จะได้เพิ่มพลังโจมตีของสัญชาตญาณเพิ่มขึ้นนะ แล้วบางตัวละครที่เรายังหา Artifact ไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องปั้นก็ได้นะ อย่างเช่นพวกตัว PVP ทั้งหลายที่จำเป็นต้องมี Artifact แต่สำหรับพวกตัว PVE หลาย ๆ ตัวอาจจะยังไม่ต้องเคร่งมากก็ได้นะ เพราะถ้าหามาได้มันก็จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวละครเราเก่งขึ้น แต่ถ้าหาไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ และสุดท้ายนี้หลังจากที่ทุกคนเข้าใจเรื่องของ Artifact กันทั้งหมดแล้วก็ผมอยากจะขอฝากเพจของผมไว้เช่นเคยนะ เพจ Holidayboy นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมไปกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วถ้าใครมีอะไรหรือสงสัยอะไรในตัวเกมก็สามารถ inbox มาถามผมได้เลยนะครับผมสะดวกผมพร้อมที่จะตอบเสมอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมยังรับสมัครนายทุนให้ช่องผมอยู่นะครับผม โดยการเป็นนายทุนของช่องผมนี่ไม่จำกัดนะครับผมว่าจะ donate ให้เท่าไหร่เท่าไหร่ผมก็เอาหมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมออกมาทำ YouTube แบบเต็มตัวแล้ว แล้วสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถทำความเข้าใจให้กับคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าหรือคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือใครก็ตามที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผม โดยสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครเป็นนายทุนให้ผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมแค่นั้นผมก็มีแรงใจในการทำคลิปมากๆแล้วครับ หลังจากนี้ผมจะลงคลิปให้เยอะมากกว่าเดิมนะครับผมผมสัญญา เอาล่ะแล้วคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ไว้ติดตามเจอกันนะครับผม See you peace bye bye.